เพื่อนๆสังเกตไหมครับเราบำรุงต้นมาดีนะครับ ปรากฏว่า ดอกออกยากมากครับหรือออกออกน้อยนะครับเช่นมีหนึ่งร้อยต้นออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเป็นบางสวนนะครับที่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ปีนี้นะครับเกษตรรับทราบอยากจะมา ให้เพื่อนๆนะครับเตรียมความพร้อมนะครับองค์ประกอบของพืชนะครับของทุเรียนเราจะออกดอกได้นะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมเรื่องอินทรีย์วัตถุนะครับ
ครับ
ทำไมพูดเรื่องอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุนะครับ การมีอินทรีย์วัตถุดีๆนะครับ มันจะมีธาตุสังกะสีเพิ่มขึ้นนะครับธาตุสังกะสีนะครับที่เกิดจากอินทรีย์วัตถุนะครับ จะทำให้ต้นไม้ กินได้ดีกว่านะครับดีกว่าการเติมสังกะสีทางดินนะครับซึ่งสังกะสีทางดินที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาแล้วเติมให้ทุเรียนเนี่ยโอกาสที่จะตกตะกอนตก ตกตกค้างสูงนะครับ
ครับผม
ซึ่งไม่เหมือนกับสังกะสีที่เกิดเองจากธรรมชาติ
อืม
โดยใช้อินทรีย์วัตถุนะครับ
ครับ
อินทรีย์วัตถุจะมีสังกะสีมากนะครับ
อืม
ทำให้พืชกินได้แบบต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็ สำคัญมากนะครับในการที่จะเอาดอกธาตุสังกะสี
อืม ครับ
แล้วการฉีดพ่นทางใบนะครับผมอยากให้เน้นธาตุสังกะสีเติมลงไปด้วยทุกครั้งนะครับ
ครับ
ธาตุสังกะสีนะครับต้องการน้อยแต่ขาดไม่ได้นะครับในการออกดอก
อืม ครับ
แล้วอีกเรื่องนึงนะครับเพื่อนๆพูดไว้ก่อนเลยนะครับเพราะเพื่อนๆเราครอบครัวเรามีทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคอีสานนะครับ
ครับผม
เรื่องการบำรุงทุเรียนมานะครับแล้วทำท่าไนโตรเจนจะเกินนะครับวันนี้ผมกับลูกชายจะมาบอกนะครับให้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อนๆ
อืม
การถ้าเราเติมค่าไนโตรเจนเกินเติม ทำท่าออกดอกยากนะครับต้องการที่จะบล็อกไนโตรเจนนะครับผมจะบอกไว้สองตัวนะครับบอกเพื่อนๆไว้ตอนนี้เลยนะครับ คือเราจะใช้ตัวโดโลไมต์นะครับเป็นตัวบล็อกค่าไนโตรเจนนะครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆในจังหวะที่ว่าเราจะ เอาดอก กั้นอั้นน้ำจะเอาดอกนะครับแล้วฝน ตกลงมานะครับ
อืม
สิ่งที่เราอั้นน้ำไปนะครับจะไม่ได้ผลนะครับ
ครับ
ตาดอกที่คาดว่าจะได้มันเริ่มจะเปลี่ยนเป็นตาแขนงนะครับเพื่อนๆยกตัวอย่างนะครับทุเรียนของผมนะครับอายุแปด
อืม ครับ
แปดถึงเก้าปีนะครับผมจะหว่านโดโลไมต์ที่สองถึงสามกิโลนะครับสองถึงสามกิโลนะครับเพื่อนๆ
ครับ
หว่านนะครับตัวแคลเซียมนะครับผมจะเอาตัวแคลเซียมมาเป็นตัวบล็อก ไนโตรเจนนะครับ
ครับ
จะเอาตัวแคลเซียมจากโดโลไมต์มาเป็นตัวบล็อกไนโตรเจนนะครับ
อืม
ใส่ไปครับต้น สองถึงสาม โลได้สบายเลยครับเจ็ด แปด แปด เก้า ปีเนี่ยสอง สามกิโลได้เลยครับ สองถึงสาม
อืม
กิโลหว่านได้เลยครับลอกทรงพุ่มนะครับเพื่อนๆ
ครับ ครับ
จากปลายใบนะครับหว่านเข้าไปในโคนต้นเลยนะครับ
อืม
หว่าน โดโลไมต์นะครับ สองถึงสาม กิโล
มันรู้ไหมก่อนใช่ไหมครับ?
หว่านโดโลไมต์ก่อนแล้วอีกสิบวันนะครับถึงสิบสองวันนะครับ
ครับ ครับ
สิบถึงสิบสองวันผมจะหว่านตัวศูนย์ ศูนย์ หกสิบตามอีกครับต้นละหนึ่งขีดนะครับ
อืม โพแทสเซียมเนาะ
หว่านศูนย์ศูนย์ หกสิบนะครับตามต้นละหนึ่งขีดนะครับ
อืม ครับ
จะเป็นการบล็อกค่าไนโตรเจนแล้วจะการที่ว่าแขนงนะครับจะออกเป็นแขนงเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นดอกนะครับ
อืม
เพื่อนๆลองทำดูนะครับเทคนิคนี้ใช้ได้ผล
ครับ
เลยรีบนำรีบนำนำมาบอกนะครับ
ครับผม
ผมจะเอาพื้นฐานไปบอกเฉพาะภาคตะวันออกส่วนภาคภาคอื่นนะครับที่ ต้องการเอาดอกเช่นภาคใต้ตอนนี้
อืม
ก็ต้องกำลังเอาดอกเหมือนกันนะครับ
แต่บางส่วนก็เริ่มที่จะต้องเอาดอกแล้ว
ครับ
ครับภาคใต้
ก็อยากให้เพื่อนๆเป็นข้อมูลไว้นะครับ
ครับ
การต้องการเบรกค่าไนโตรเจนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เราหว่านโดโลไมต์นะครับต้นละ สองถึงสาม กิโลต้นทุเรียนอายุเก้าปีนะครับ
อืม
สองถึงสาม กิโลนะครับ
ครับ
สิบถึงสิบสอง วันตามด้วย ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ
อืม
อีกต้นละหนึ่งขีดนะครับ
ครับ
ทำเพียงเท่านี้ครับเพราะเราต้องการเอาตัวแคลเซียมกับตัวโพแทสเซียม ไปบล็อก ธาตุไนโตรเจนนะครับตรงนี้สำคัญมาก
ครับ
แล้ววิธีการนี้นะครับใช้ได้ด้วยนะครับในจังหวะที่ทุเรียนแตกใบอ่อนลูกขนาดเท่าไข่ไก่นะครับผมก็ใช้สูตรนี้นะครับ
อืม อืม
คือที่ผ่านมาเป็นการทดลองนะครับแต่ตอนนี้มันเห็นผลชัดนะครับก็เลยเอานำมาบอกนะครับ
ครับ อืม
แต่ชาวสวนมืออาชีพเขาทำกันมานานแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่ายังไม่มีใครกล้ามาบอกผมรู้ถ้ายังไม่ทดลอง
ครับ
ก็ไม่กล้านำมามาบอกอีกนะครับ
ครับ
กลัวผิดพลาดเหมือนธาตุโบรอนที่เคยบอกเพื่อนๆไปนะครับตัวโฟติบอลน่ะ
ครับ อืม
ใช้แล้วปรากฏว่าใบไหม้คือเราก็ไม่คาดคิดนะครับใบบอกช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว รดน้ำไม่เพียงพอโบรอนเป็นพิษนะครับทำให้ใบไหม้
ครับ อืม
ส่วนการใช้แคลเซียมกับธาตุโพแทสเซียมเป็นการบล็อกไนโตรเจนทดลองแล้วได้ผลแล้วนะครับก็อยากนำมาบอกนะครับ
อืม ครับ ครับ
สรุปนะครับเพื่อนๆถ้าทำท่านะครับ ตาดอก ที่เราตั้งใจว่าจะเป็นตาดอกเนี่ยมันเป็นแขนงเนี่ย
อืม
ทำท่าจะเป็นแขนงเนี่ยให้ใช้โดโลไมต์หว่านเลยนะครับ
ครับ
ให้ใช้โดโลไมต์หว่าน
อืม
แปดเก้า ปีก็ สองถึงสาม กิโล
ครับ
สาม กิโลก็ใช้ได้นะครับถึงสามกิโลเลยนะครับ
อืม
สิบถึงสิบสอง วันตามด้วย ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อีกต้นละหนึ่งขีดนะครับ
ครับ
นี่จะเป็นการบล็อกค่าไนโตรเจนนะครับแล้วก็จะได้ดอกตามมา
ไอ้ตัว ไอ้ตัวโดโลไมต์นี่หว่านให้ทั่วแปลงหรือว่าหว่านเฉพาะทรงพุ่มครับผม
หว่านเฉพาะตรงพุ่มครับน้องกล้องหว่านเฉพาะตรงพุ่ม
อืม แล้วก็ห่างจากโคนมากไหมครับ
ก็สามารถหว่านติดโคนได้เลยไม่มีปัญหาหว่านติดโคนได้เลยไม่มีปัญหาครับครับ
อ๋อ คือหว่านติดโคนได้เลยใช่ไหมครับ อืม
นะ
แล้วก็ถ้าเป็นปีนี้เนี่ยพ่อ พ่อคิดว่าเนี่ยพ่อจะเริ่มหว่านตัวโดโลไมต์ช่วงไหนครับพ่อครับ
อ๋อหว่านไปแล้วครับโดโลไมต์หว่านไปแล้วแต่ที่พ่อนำมาบอกวันนี้คือต้องการสำหรับเพื่อนๆเราที่ไม่ได้ดอก
อ๋อ
จะเปลี่ยนเป็นแขนงนะครับ
อืม
ต้องใช้ตัว
โดโลไมต์
โดโลไมต์นะครับ
ครับ
กับตัวศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ
อืม
ระยะเวลาผมบอกไปแล้วนะครับบอกไปแล้วครับ
ครับ แล้วก็ แล้วก็อยากให้พูดถึงการเก็บแขนงนะครับผมเพื่อจะเอาดอกครับ
อ๋อครับ คือการเก็บแขนงนะครับน้องก้องเอ่อแขนงนี้นะครับตอนนี้เราเป็นใบหนึ่งกำลังจะแก่เนาะ
ครับ
ถ้าต้องการใบเราแก่แล้วนะครับ
อืม
ใบรุ่นนี้นะครับสามารถตัดแขนงออกได้นะครับตัดแขนงออกได้เพื่อกระตุ้นใบ ใบที่สองนะครับน้องก้องแต่หลังจากตัดไปแล้วมีแขนงออกมาใหม่จากนี้ไปจะไม่ตัดอีกแล้วนะครับจะไม่ตัดอีกแล้วเพราะว่าจากนี้ไปนะครับเราจะใช้
อืม
แขนงชุดนี้ฉีดสะสมอาหารไปด้วยแล้วไปกระตุ้น
ครับ อืม ครับ
การออกดอกนะครับ
อืม
อย่างที่เราบอกไปหลายๆคลิปนะครับวันนี้ก็ลงแปลงก็ให้ดูชัดๆนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือว่าเอาไว้ยันจงที่มีตาดอกเลยใช่ไหมครับผม
ครับครับ แขนงนี้นะครับไม่ไม่ใช่น้องกล้องจะกระตุ้นใบสอง
อ๋อ
ใบสองเราจะตัดเพื่อกระตุ้นใบสองครับ
อ๋อ
แล้วพอตัดไปแล้วออก แขนงมาใหม่จะไม่ตัดอีกแล้วนะครับเพราะปีนี้ฝนจะล่านะครับฝนจะล่าเนาะครับ
ครับ อืม ครับ อืมครับผม
แล้วเดือนนี้เป็นเพียงแค่เดือนกรกฎานะครับฮะ
ครับผม แล้วก็ช่วงต้นคลิปเนี่ยพ่อบอกว่าหลายคนที่ดอกไม่ออกก็เพราะสภาพอากาศใช่ไหมครับพ่อครับ
ใช่ครับ
อยากให้พ่อพูดถึงในส่วนของธาตุอาหารด้วยครับพ่อครับ เพราะว่าในส่วนของธาตุอาหารเป็นอะไรที่เราควบคุมได้ครับผม
อ๋อ คือใช่ครับน้องก้องการใช้ธาตุอาหารเนี่ยเราควบคุมได้นะครับแต่สภาพอากาศควบคุมไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
คือการธาตุอาหารนะครับจะสมดุลนะครับน้องก้องอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ
ครับ
ต้องมีธาตุหลัก ธาตุรองธาตุเสริมแบบสมดุลนะครับ
ครับ ครับ
จะสมดุลได้นะครับคืออินทรีย์วัตถุน้องก้องนะอินทรีย์วัตถุเพื่อนๆจะเห็นเลยผมไม่เคยคาดไปทิ้งไหนนะครับก็จะเอาไว้ในโคนต้นเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะเกิดเชื้อราชั้นดีนะครับน้องก้องลองดูเชื้อราดีนะ เชื้อราดีน้องก้องดูนะเชื้อราดีนะคือราน้องก้องเห็นไหมราขาวลูกราขาวเนี่ยเป็นราชั้นดีนะครับจะย่อยสลายเป็นฮิวมัสฮิวมิกนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วจะเกิดรากใหม่ๆขึ้นมานะครับน้องก้องเห็นไหมจะเกิดรากใหม่ๆขึ้นมาฮะเนี่ยอย่างที่เห็นเนาะเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
น้องก้องดูฮะเชื้อราขาวลูกเนี่ยเห็นปะเนี่ยเชื้อราขาวๆเนี่ยเนี่ยมันเกิดผ่ารากขึ้นมาอย่างนี้ลูกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับใช่ครับ
เนี่ยเกิดผ่ารากขึ้นมาเลยครับฮะเป็นรากใหญ่ๆสวยๆนะครับ
อืม ครับ
คือเพื่อนๆครับไม่ต้องกังวลนะครับในราขาวๆนี่เป็นราดีนะครับราดีเนาะ
ครับผม
แล้วสวนผมไม่มีปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับยกเว้นฟ้าผ่านะครับที่ตายไปสองต้นนะครับฟ้าผ่าฮะ
อืม
ก็อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตใช้แนวทางนี้นะครับอินทรีย์วัตถุอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ
ครับ
จังหวะที่อากาศสภาพอากาศแห้งนะครับเราต้องการตีน้ำเพื่อรักษาความชื้นอินทรีย์วัตถุตัวนี้นะครับเป็นตัว support ที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
จะทำให้ค่าความชื้นเราเกิดขึ้นดีด้วยครับ
อืม
จังหวะบางคนได้ดอกยากนะครับดอกไม่มานะครับดอกไม่มา
ครับ
การมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มน้ำจะทำให้ดอกมาง่ายนะครับ
อืม
เพื่อนๆครับสังเกตไหมปีนี้ดอกออกมาแล้วไม่พัฒนาต่อฝ่อแดงนะครับ
ครับ
คือ ถ้าเรามีอินทรีย์วัตถุนะครับมีความชื้นช่วยจากการตีน้ำนะครับเพิ่มน้ำนะครับ
อืม
ก็จะทำให้ดอกที่ว่าพัฒนามาแล้วไม่พัฒนาต่อเนี่ยจะทำให้ปัญหาตรงนี้หมดไปนะครับ
ครับผม แล้วในส่วนของธาตุอาหารเนี่ย มันต้องเติมธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารเสริมให้ครบเลยใช่ไหมครับพ่อครับ
ใช่ครับครบครับ
ไอ
ครบแบบสมดุลนะครับนักกล้องนะ
ครับ ครบแบบสมดุลนี่หมายถึงยังไงครับ
คือเราต้องเติมเติมให้ครบนะครับคืออย่างนี้ครับน้องกล้องถ้า ทางใบนะครับเราใช้ตามอัตราที่เขาบอกมาได้
ครับ
โดยปรับค่า พี เอช น้ำก่อนทำการฉีดพ่น
อืม ครับ
แต่ทางดินเนี่ยครับน้องกล้องยกเว้นนะครับเออทางดินนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าสังกะสี
อืม
เรารู้ว่าพืชต้องการใบมักเราจะขาดสังกะสีกันปล่อยใบจะเล็กเหลืองเรียวนะครับ
ครับ อืม
ลองเติมสังกะสีเดี่ยวสิครับตกตะกอนทันที
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับลองเอาสังกะสีเดี่ยว เติมบวกกับตัวศูนย์ ห้า สอง สาม สี่เนี่ยจะตกตะกอนทันที
ครับ
ทางดินเหมือนกันนะครับตัวฟอสฟอรัสเนี่ยจะทำให้ธาตุสังกะสีที่เราเติมทางดินนะครับ ตกตะกอนตกค้างในดินนะครับ
อืม ครับ
แต่สังกะสีที่เกิดจากอินทรีย์วัตถุย่อยสลายนะครับ แล้วมันเกิดธาตุสังกะสีตัวเนี้ยสังกะสีตัวเนี้ยจะทำให้พืชดูดกินได้สม่ำเสมอแบบต่อเนื่องและสมดุลนะครับ
อืม
น้องก้องครับ
ครับผม แล้วก็ในส่วนของธาตุอาหารหลักครับพ่อ ธาตุอาหารหลักคือ เรโช ปุ๋ยก็สำคัญใช่ไหมครับพ่อครับ
คือเรโชปุ๋ยสำคัญครับน้องก้อง
อืม
คืออย่างนี้ครับตามค่าวิเคราะห์ของดรสุมิตานะครับ
ครับ
ท่านได้ให้ใช้ตัวสิบห้า ห้า ยี่สิบตลอดทั้งปีเลยนะครับตลอดทั้งปี
อืม ครับ
แต่นะครับพ่อก็ใช้มาตลอดนะลูกช่วงออกดอกพ่อก็ไม่ได้ใส่ตัวสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ
อืม
แต่นะครับ จังหวะที่เราตัดลูกเสร็จ อาจจะต้องบวกยูเรียเพิ่มนะครับยูเรียเพิ่ม
ครับ
กับปุ๋ยที่มีค่า โอ เอ็ม สูงนะครับคือค่าอินทรีย์วัตถุ
อืม
อย่างพ่อใช้อยู่เป็นสูตรเก้า สาม สามนะครับ
อืมครับ
บวกร่วมกับปุ๋ยยูเรียนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าการแตกใบอ่อนก็ดีนะครับแล้วก็ฉีดทางใบก็ฉีดตามปกติ
อืม
เติมธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมให้ครบมันก็สมบูรณ์อย่างที่เห็นแล้วครับ
ครับ อืม
นะ
ธาตุ เอ่อ ตัวธาตุเสริมนี่คือแน่นอนว่าเราก็มีแล้ว แล้วก็ตัวธาตุรองนี่ก็ เรโช ปุ๋ย เอ๊ย ถ้าธาตุอาหารเนี่ยคือ เรโช ปุ๋ยเนี่ยพ่อแนะนำเป็นประมาณไหนครับพ่อ สาม หนึ่ง สี่ ใช่ไหมครับ
เรโชปุ๋ยทางดินหรือทางใบ
ทางดินครับพ่อ
ทางดินก็สามหนึ่งสี่ครับตัวสิบห้า
อืม
ห้า ยี่สิบลูก
สิบห้า ห้าสิบ ก็ได้นะครับผมแปดสี่
ครับ หรือจะเป็นแปด สี่ สิบสองก็ได้ครับท่านกองครับ
อ๋อครับผม
แต่ทุกตัวนะครับที่ที่ผมพูดมานะครับผมอยากให้เพื่อนๆหาตัวค่า โอ เอ็ม นะครับค่า โอ เอ็ม หรืออินทรีย์วัตถุครับให้มีเยอะหน่อยนะครับสำคัญนะครับ
อืม
ครับ
ครับผม เพราะว่าเหมือนเราก็ต้องเป็นแลกบรรจุอีกนะพ่อนะ
ใช่ครับใช่
อืม
คืออย่างนี้ครับน้องก้องอย่างที่ผมบอกพ่อบอกไปพูดอาจจะซ้ำครั้งที่สามในคลิปนี้แล้ว
ครับ
คืออินทรีย์วัตถุเนี่ยสำคัญจริงๆนะครับ
ครับ
เพราะมันมันมันตัวถ้าเราใส่อินทรีย์วัตถุสูงนะครับค่าไอออน ของเราก็เยอะ
อืม
ค่าไอออนเยอะการแลกเปลี่ยนประจุก็จะดี
ครับ
เมื่อและเมื่อค่าแลกเปลี่ยนประจุดีต้นไม้ก็ดูดกินธาตุอาหารได้ดีเมื่อดูดกินธาตุอาหารได้ดีปุ๋ยที่เราใส่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะใส่น้อยลงได้
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับพื้นดินเกลี้ยงๆครับ ไม่มีอินทรีย์วัตถุ เราต้องเติมธาตุอาหารแบบแบบมากนะครับแล้วก็หนักนะครับแล้วก็บ่อยนะครับ
ครับ อืม
แต่เปรียบเทียบนะครับกับสวนที่เติมอินทรีย์วัตถุดีๆนะครับ
ครับ
ต้นไม้จะงามอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ก็ยกตัวอย่างอย่างที่พ่อคุยให้ฟังนะครับคือพ่อดูงานวิจัยของประเทศไต้หวันนะครับ
ครับผม
เขาใช้อินทรีย์วัตถุนะครับหรือค่า โอ เอ็ม เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โฮ
เคมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
และผลผลิตของไต้หวันนะครับเขามีคุณภาพนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น พุชมพู่พุทรามะม่วงฝรั่งน้อยหน่าของเขารสชาติดีมีคุณภาพทุกตัวนะครับ
ครับ
แต่เขาใช้ค่า ทาง เคมีน้อยนะครับปุ๋ยเคมีน้อยแต่อินทรีย์วัตถุเขาจะเน้นนะครับเพื่อนๆครับ
อืม ครับ อืม
คือเพื่อนๆลองทำตามผมดูนะครับ
ครับ
ผมอยากให้เพื่อนๆเรา ทำแล้วต้นไม้เรามีสุขภาพดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแบกน้ำหนักได้
อืม ครับ
เกิดสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็แล้วแต่ต้นไม้เราสามารถที่จะก้าวผ่านสภาวะจากนี้ไปจะรุนแรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าร้อนจัดฝนตกมาก
อืม
หนาวจัดนะครับ ก็จะผ่านไปได้ครับ
อืม โอเคครับผม ก็ช่วงท้ายนะครับผมอยากให้พ่อสรุปในส่วนของ เอ่อ แนวทางของพ่อเนี่ย คือก่อนที่จะมีดอกแน่นอนว่าถ้าใครไม่สะสมอาหารก็ดอกก็จะมีมาน้อยนะผม เพราะต้นได้รับสารอาหารที่ไม่ครบนะพ่อเนาะแต่ถ้าเป็นสูตรพ่อนี่พ่อใช้ตัวไหนสะสมอาหารครับผม
ครับ
เช่นปุ๋ยน้ำอะครับผม
ปุ๋ยน้ำพ่อจะใช้ตัว ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ
ครับผม
ตั้งแต่ใบสองเลยนะ ใบใบหนึ่งกลางเนี่ยพ่อก็สะสมแล้วเนี่ย
อืม
ใบหนึ่งกลางเนี่ยสะสมแล้วนะครับ
อืม
ตัว ห้า ยี่สิบห้า สามสิบต้องสะสมแล้ว
ครับผม อืม
แต่ผมสะสมแค่ สองร้อยซีซีนะครับ สองร้อยซีซี ต่อน้ำสองร้อย
อ๋อ
ลิตรหรือน้ำ
ครับ
หนึ่งพัน ลิตร ใส่ หนึ่ง ลิตรนะครับ
ครับ
ผมจะใช้ฉีดพ่นทางใบนะครับในจังหวะที่เราฉีดได้นะ
ครับ
ผมจะฉีดนะครับ
อืม
อาจจะสะสมปีนึงอาจจะ เจ็ดแปด ครั้ง สิบ ครั้งนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อพืชกระทบแล้งสามารถออกดอกได้ง่ายนะครับ ครับ
อืม โอเค แล้วก็บวกกับจุลธาตุนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ บวกกับจุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนนะครับ
อืม
ผมใช้เพียงเท่านี้เองนะครับ
ครับแค่นี้ก็ครบแล้วครับผม ทั้ง
ก็ออกดอกดีแล้วครับ
ธาตุอาหารเสริมได้ก็ครบแล้ว ธาตุอาหารรองได้แล้ว ธาตุอาหารหลักครบแล้ว แล้วก็เป็นเรโชที่ถูกต้องครับผม
ครับ ครับ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเอ่อลองนะครับ
ก็
อินทรีย์วัตถุในหัวใจนะครับหัวใจเรื่องอื่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องรองนะครับ
ครับ
อินทรีย์วัตถุสำคัญสุด
สำคัญสุด
แล้วก็การที่ผสมพ่นทางใบนะครับ ไม่ว่ามีแคลเซียมจุลธาตุอาหารพืชแล้วนะครับ ถ้าไม่ปรับค่าน้ำนะครับ โอกาสที่จะได้เต็มประสิทธิภาพก็ลดลงนะครับ
อืม
ยังไงอย่าลืมนะครับ การปรับค่าน้ำสำคัญมากครับ
ครับผม
ให้ได้ สี่จุดห้า ถึง หก นะครับ ตรงนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับ เป็นห่วงครับ
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวคลิปอื่นจะมาพูดถึงเรื่องอื่น แล้วก็เรื่องใหม่ แล้วก็มีข้อมูลใหม่ๆมาอัปเดตกันอีกเยอะครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับผม สวัสดีครับ